มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
คุณน้องคะ
ครับเจ๊
ไปส่งพี่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งหน่อยสิจ๊ะ
อ้าวได้เลยครับเจ๊
จ้า
เจ๊ครับถึงแล้วครับเจ๊
อุ้ยตายแล้ว
ลงได้แล้วครับ
มีอย่างนี้อีกอะไรกันคะเนี่ยแม่เจ้าพระคุณไปไหนวะเนี่ยงงวะ
เจ๊ครับ
เดี๋ยว
จ่ายค่าโดยสารด้วยครับ
เท่าไหร่จ๊ะยังไม่ทันไปไหนเลยอะ
400ครับ
400
400
นั่งแป๊บเดียว400โอ้โหจะกระเวียนหัวตายแล้ว
อะไรกันคะเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าขามาถึงก็เจอสำล้อเล่นจุ่มซะแล้วนั่งแป๊บเดียว400ใช้แอปคนละครึ่งได้ไหมคะ <laughs> อุตส่าห์จะนั่งสามล้อพาเที่ยวสักหน่อยไม่ทันไรถึงที่หมายซะแล้วนั่งยังไม่ทันไขคอเสื่อมเลยค่ะโอ้ยเอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้จุ๋มพามายิ้มกับสถานที่ท่องเที่ยวย้อนวันวานเพราะจุ๋มเชื่อว่าสมัยวัยละอ่อนคุณผู้ชมต้องเคยมาที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนี่ไงคะโอ้โหพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งค่ะ
โอ้ยคุณยายค่ะโอ้ยดูสิคะทำไมเหมือนคนจังเลยเนี่ยโอ้
หนึ่งเองค่ะ
จะมานั่งทำไมตรงนี้ล่ะคะตรงอื่นมีให้นั่งก็ไม่นั่งมานั่งปนเลยกับยายเขาเนี่ย
ก็รอพี่จุ๋มไงคะ
เดี๋ยวจะพาไปไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน
ไปนั่งตรงอื่นก็ได้ทีหลังก็นั่งตรงอื่นที่มันโดดเด่นอันนี้มานั่งปนกันตรงนี้หัวใจจะวาย
โอ้โหตกใจกันไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมนึกว่าหุ่นที่ไหนได้ไม่ใช่นี่คือคุณหนึ่งเป็นไกด์ดูแลนักท่องเที่ยวที่นี่และวันนี้คุณหนึ่งก็จะอยู่คู่กับจุ๋มพาทัวร์ชมบริเวณทั่วๆพิพิธภัณฑ์กันเลยค่ะ <laughs> เมื่อแม่จะว่าไปที่นี่ก็มีหุ่นขี้ผึ้งที่ปั้นเหมือนจนน่าตกใจโอ้ยหลายชิ้นหลายตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
คุณลุงขาคุณลุงขารู้หรือยังว่าวัคซีนโควิดเข้ามาในไทยแล้วค่ะคุณลุงเปิดสิคะเปิดหน้าสองเปิดเลยค่ะทำไมคุณลุงนิ่งจังเลยอ่ะคุณลุงขาได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยหายใจอยู่หรือเปล่า อุ๊ยตายแล้ว คุณลุงคะคุณลุงคะเหมือนมากค่ะ
เหมือนจนทำให้จุ๋มนั่งเพ้อเจ้อคุยกับหุ่นรูปปั้นคุณลุงได้เลยเห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมเจ้าขายังมีอีกหลายส่วนของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่มีความสวยงามและประวัติมากมายรอให้คุณผู้ชมได้ติดตามแต่ตอนนี้ จุ๋มขอเดินสำรวจก่อนนะคะว่าห้องไหนกันบ้างแล้วเดี๋ยวมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะลาไปเดินสำรวจก่อนนะคะจุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย